สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการดูแลระบบย่อยอาหารนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ใบความรู้เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารของ DLTV นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเล่นเกมกันเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ โรคต่างๆที่คุณครูให้ไว้เนี่ย มีโรคไหนบ้างนะคะ ที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารคะ ลองคิดดูนะคะ ตับแข็งหรือเปล่า หรือจะเป็นไข้หวัด อีสุกอีใสใช่ไหม หรือว่าเป็นกรดไหลย้อนนะ หรือว่าจะเป็นถุงน้ำดีอักเสบ มะเร็งลำไส้ใหญ่ ไมเกรน หรือว่ามะเร็งมดลูก นักเรียนลองดูซิว่าโรคอะไรที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารคะ ติ๊กตอก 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 ลองคิดดูนะคะ ได้คำตอบหรือยัง แล้วในทั้ง4โรคนี้ล่ะคะ นักเรียนคิดว่าโรคไหนเป็นโรคเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารคะ วัณโรคหรือเปล่า นิ่วในถุงน้ำดีไหม ริดสีดวงทวาร หรือว่าเป็นไซนัสอักเสบนะ ในนี้ลองดูสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครูให้เวลานะ กิจกรรมที่3ของเราเนี่ย เราจะดูการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ ดูว่าจะทำได้อย่างไรบ้างนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยรวบรวมข้อมูลและบอกแนวทางการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกตินะคะ นักเรียนมีใบงาน 03 แล้วใช่ไหมคะ เรื่องการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารในหน้า 48 อะค่ะ นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองบอกแนวทางการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารสัก 5 ข้อสิคะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยนักเรียนด้วยนะคะ ข้อแรกนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดนะคะ แอลกอฮอล์ กาแฟพวกนี้นะคะ ต้องงดหน่อยนะคะ ข้อที่2 ลดความเครียดค่ะ ข้อที่3 รับประทานอาหารให้พอดี ข้อที่4 รับประทานอาหารตรงเวลานะคะ ข้อ 5 ปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเรานะคะ ต่อไปนะคะ ใบงานที่ 04 นะคะ นักเรียนดูพร้อมกันเลยนะคะ เป็นแบบฝึกหัดเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะ ในหน้า 49 แล้วก็หน้า 50 นะคะ ครูมีใบงานให้นักเรียนไปแล้วนะ ต่อไปมาดูคำถามนะคะ ข้อ 1 อวัยวะในระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้างนะคะ มีหมายเลข 1 ถึง 8 นะคะ ให้เขียนชื่ออวัยวะลงในช่องว่างเลยนะคะ นักเรียน จากภาพแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูช่วยใบ้นะคะ ข้อที่ 1 หมายเลข 1 ปากใช่ไหมคะ แหม ครูใบ้ซะง่ายเลยเนาะ ลองทำข้ออื่นต่อไปเลยค่ะ มาดูข้อ2นะคะ การย่อยอาหารเริ่มต้นที่อวัยวะใดและสิ้นสุดที่อวัยวะใดคะ การรับประทานเนื้อหมูหรือเนื้อวัวมากเกินไปเนี่ยจะมีผลต่อการทำงานของอวัยวะในระบบย่อยอาหารหรือเปล่าคะนักเรียน นักเรียนลองตอบดูนะ แล้วเดี๋ยวครูมาเฉลยนะ เราเริ่มจากปากก่อนเลยนะคะ ปากแล้วก็ไปหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กนะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นตับอ่อน ตับ ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ อวัยวะสุดท้ายก็คือทวารหนักนะคะ ทีนี้มาเฉลยข้อ2นะคะ การย่อยอาหารเริ่มต้นที่อวัยวะใด และสิ้นสุดที่อวัยวะใดนะคะ เริ่มต้นก็คือปากนะคะ และสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กนะคะ ภาพเมื่อกี้ที่ครูให้ไปเนี่ย เป็นภาพทวารหนักอันสุดท้ายใช่ไหมคะ แต่ทวารหนักไม่ได้ย่อยอะไรนะคะ เป็นแค่ทางผ่าน สิ้นสุดจริงๆก็คือสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กค่ะ สารอาหารทุกประเภทนะคะ ต้องผ่านการย่อยหรือไม่อย่างไรคะ ไม่ต้องนะคะ โดยวิตามินเกลือแร่และน้ำเนี่ยสามารถดูดซึมได้เลยค่ะ ข้อ4นะคะ การรับประทานเนื้อหมูหรือเนื้อวัวมากเกินไปจะมีผลต่ออวัยวะในระบบย่อยอาหารหรือไม่นะคะ มีผลแน่นอนนะคะ ก็คือทำให้อวัยวะในระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานหนักมากๆเลย สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ เราควรดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกติค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดโรคหรือว่าอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะคะ เช่น โรคกระเพาะอาหารอักเสบ โรคกรดไหลย้อนนะคะ ปวดท้อง ท้องอืดนะคะ โดยเราทำได้หลายวิธีค่ะ เช่น รับประทานอาหารที่สะอาด หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสจัด รับประทานอาหารให้มีปริมาณที่เหมาะและก็ตรงต่อเวลานะคะ ลดความเครียดด้วยค่ะ เรื่องการดูแลระบบย่อยอาหารนะคะ ครูก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามที่ครูได้โดยตรงเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ